โอ๊ยไม่ตาย ฉันเคยเป็นคนที่เธอ รัก ปัง ปัง stream ถึงตอนไหน stream เรื่อยๆครับ stream เรื่อยๆเลยประมาณบ่ายโมง12 โมงเลยแหละ โผล่มาก็คือเม็ดเดียวตลอด ระดับผม ขอแค่โผล่มา โอ๊ยไม่ตาย คมไหม คนดูว่าคมไหมครับ ผมให้คนดูดูเอาดีกว่านะ คนดูว่าคมพอไหมครับ หรือว่ายังกากอยู่ก็บอกหน่อยจะได้ปรับปรุงแต่ผมว่าไม่กากแล้วนะถ้ายิงอย่างเงี้ย2 เม็ดเลยอ่ะ2 เม็ดติดต่อกันเลยอ่ะผมว่าไม่กากแล้วนะ คนดูว่าไงอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ คมไหมหรือว่ายังกากอยู่ <laughs> อยากรู้ กดใจให้แล้วครับขอบคุณครับ 1,300แล้วเหรอ thank you thank you โผล่มาตายเสมอ โห ปาดคมคม ปาดยังไงก็ตาย คมครับขอบคุณครับ ปาดปุ๊บตายปั๊บเวอร์จัด มันเวอร์เกินปุยมุ้ย เวอร์ขอบคุณครับหัวทุกเม็ดเลยคือแปลกๆนะผมว่าผมแปลกๆแล้วนะ ช่วงนี้แบบโหดเกินมนุษย์มานานนะครับผม เมาส์หลอนด้วย ปาดซ้าย เฮ้ย เม็ดแรกอาจจะโดนตัวนะแต่เม็ดที่สองนี่หัวแน่นอน ผมหมุนยากอ่ะทุกคนผมเล่นบิดสองหมุนรอบเดียวแล้วผมจุกยิงยากแบบหมุนจอยิงอ่ะทำไม่ได้เลยแหละ ที่ทำงานที่ทำมายืมผมมากเลยครับที่ปาดนะครับ อะไรนะ สวัสดี พี่แปมไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วครับพี่ตู่อย่างหล่อนิดนึงนิดนึง ให้หล่อบ้าง ปาดซ้ายเม็ดเดียวโผล่มาเลยโผล่มาเลยน้อง โอ๊ยไม่ตาย หมวกพังอ่ะ <laughs> หมวกพังอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะไอ้บอลมันก็ไม่ได้ตั้งอ่ะ เกมเป็นอะไรเนี่ยฮัลโหล เกมยิงเต็มหัวเลยเมื่อกี้ โหคนอะไรจะคมขนาดเนี้ย ผมถามหน่อย ทุกคน คนอะไรจะคมขนาดนี้ แปลกๆนะ ว่าอยู่ทำไมรหัสถึงโดนแบน หล่อจังขอบคุณครับ FC บ้านเขื่องคำเฮ้ยรู้จักด้วย FC บ้านเขื่องคำวัดซ่านรู้จักเฉย บักครับ ผมยิงหัว2เม็ดเลยเมื่อกี้ตาเมื่อกี้2เม็ดเหมือนกันไม่ตายลูกซองเม็ดหนึ่งดีเซิร์ตเม็ดหนึ่ง ผมมาคือตาย ผมบอกละ คมไหมครับทุกคนช่วยพิมพ์ชมผมหน่อยให้ผมดีใจให้ผมชื่นใจหนะครับ เวอร์เกินปุยมุ้ยอ่ะ คือมันเวอร์เกินปุยมุ้ยอ่ะ คมจัดโหมีคนชมละ คมบาดเลย <laughs> ตึงเวอร์ แปลกๆนะ เป็นไปได้ไงครับเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยิงมั่วๆเข้าหัวเองเหมือน มือผมเป็นโปรอ่ะ อุ้ยอุ้ยเม็ดเดียวนะโอ้ไอศัตรูก็ตึงนะเนี่ย มันก็ตึงอยู่นะ ให้ผมเม็ดเดียวเลย ธรรมดาที่ไหนอะทุกคน ซองเขียวซะด้วย อย่าลองหนึ่งได้เลยครับ ให้น่าจำให้ดูหน่อย พี่ตู่สุดหล่ออ่านไหมนะอ่านแล้วครับน้องชาย ไอ้นั่นก็ตึงนะเนี่ยไอ้นั่นก็ตึงนะฝั่งตรงข้ามอ่ะทำเป็นเล่นไปทุกคน มันให้เราเม็ดเดียวเลยตามเมื่อกี้นี่เม็ดเดียวต้องอย่างนี้เนาะ อุ้ย เฉียดกระดูกแต่ไม่ถูกเนื้อ เนี่ย เม็ดเดียวระยะจูบด้วย เวอร์จัดเลย ให้ระยะจูบเม็ดเดียวสวัสดีครับพี่ตู่สวัสดีครับ ทำไมคนดูหายคนดูไป TikTok หมด TikTok 500คนเลยอ่ะ เนี่ย TikTok 500คนอ่ะ สาพี่อยู่บ้านเชียงหวังใช่ไหม รู้จักอีก ใครครับเนี่ย รู้ดีชะมุด เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ จิงโจ้จิงโจ้โดดปาดจิงโจ้โดดปาด มันตายเป็นไหมอ่ะ หมุนแป๊บหมุนแป๊บ สเต็ปจิงโจ้ สเต็ปจิงโจ้ <laughs> จิงโจ้จิงโจ้โดดยิง